เห็นพี่ชมพูมิสแกรนด์ค่ะ หุ่นนางออกมาแล้วแบบที่นี่เราไหมต้องที่นี่เลยที่นี่อย่างเดียวจริงๆ ปิ่นใส่บิกินี่ตลอดเวลาเลยแทบไม่ได้ใส่ชุดธรรมดาเลยนะ ต่อให้ปิ่นใช้คำว่ามั่นใจตัวเองอ่ะมันก็แอบมีนิดนึงที่ว่ามันไม่มั่นใจนิดนึง อยากจะเนรมิตหุ่นให้มันเป็นรูปทรงใหม่ไปเลย จริงๆ ปิ่นเคยคุมน้ำหนักนะคะ ด้วยการออกกำลังกาย แต่ก็เหนื่อยค่ะ มันรู้สึกหิวก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีวินัยในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ได้คำแนะนำจากคุณหมอนะคะ ก็คุณหมอแนะนำให้เก็บช่วงหน้าท้องค่ะ แล้วก็เก็บทรวดทรงตรงเอวนิดนึง เพราะว่าคุยกับคุณหมอว่าชอบใส่บิกินี่ เวลาใส่บิกินี่เนี่ยมันต้องเป็น ทรงสูง V shape V cut หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม การที่แบบดูดไขมันหน้าท้องออกไปแล้วค่ะ มันจะช่วยให้หุ่น shape เป็น LS มากขึ้นค่ะ ก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะทำเอวและก็หน้าท้องด้วยค่ะ อุ้ยแผลเล็กมากใส่บิกินี่มาปิดหมดเลยไม่เห็นแผลเลย ที่ผ่านมา 3 วันทำได้แค่อาทิตย์เดียวหนีคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าให้เดินน้อยๆ ก็เลยโอเคค่ะ เดินน้อยๆเดินช้าๆแต่เดินนานๆอะไรอย่างเงี้ยดื้อได้แต่ว่าต้องดูแลรักษาแผลด้วยทางที่ดีอย่าดื้อดีกว่านะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็คือกลับไปใส่บิกินี่ไซส์ S ได้แล้วค่ะ แบบไม่เห็นแผลเลยเส้นเดียวแบบ V shape แบบสับๆไม่เห็นแผลแบบซึ่งแฟนเห็นวิดีโอเราเห็นรูปเราแฟนก็ทักไปเลยว่าเธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลยจากแต่ก่อนดูหุ่นแบบหน้าขย้ำอะไรอย่างนี้